ข่าวดีขอแต่งงานกันอีกคู่นะคะสำหรับพี่พีทและแก้มบุ๋มค่ะ สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ ล่าสุดนะคะพี่พีทเนี่ยก็ขอแก้มบุ๋มแต่งงานแล้วค่ะ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ แต่ความฮาของสาวแก้มบุ๋มเนี่ยก็ทำให้ทุกคนตลกอยู่ดีค่ะ เรามาย้อนเส้นทางความรักของเขาทั้งคู่กันค่ะ แก้มบุ๋มกับพี่พีทเนี่ยรู้จักกันนะคะ จากคำแนะนำของบีมาติกาค่ะ โดยพี่พีทเนี่ยเป็นเพื่อนสมัยเรียนปริญญาโทของสาวบี และแก้มบุ๋มเนี่ยก็เป็นน้องในช่องเดียวกันกับสาวบีค่ะสาวบีนะคะ แนะนำเนี่ยโดยการเล่าเรื่องสนุกๆของแก้มบุ๋มให้พี่พีทฟัง โดยบอกว่าแก้มบุ๋มเป็นคนขยันหาเงินไม่ดื่มไม่เที่ยวน่าจะเข้ากันได้ดี เดทแรกที่นัดเจอกันก็คือที่สวนจตุจักร แก้มบุ๋มเนี่ยตั้งใจแกล้งพี่พีทค่ะ เพื่อดูว่าลุคของผู้ชายลูกคุณแบบนี้นะคะ จะกล้ามาลุยโซนสัตว์ exotic หรือเปล่า และที่ประทับใจในเดทแรกเลยนะคะ ก็คือพี่พีทเนี่ยจับตุ๊กแกด้วยมือเปล่าค่ะ ทำให้ช็อกกันหมดเลยค่ะ หลังจากวันนั้นนะคะ ก็เดทต่อมาคือร้านอาหารค่ะ แก้มบุ๋มเนี่ยบอกเลยว่าไม่กล้ากินอะไรเลยค่ะ เขินไม่ไหวความน่ารักของพี่พีทและผ่านไป สิบสี่ วัน พี่พีทก็ขอแก้มบุ๋มเป็นแฟนค่ะพี่พีทนะคะ หรือพีทกันตพร บุตรชายของศาสตราจารย์นายแพทย์เฉลิมหานพานิชค่ะ ได้รับตำแหน่งเป็นกรรมการผู้จัดการฝ่ายการตลาดของบริษัทบางกอกเชนฮอสพิทอลค่ะ หรือที่รู้จักกันในนามของเครือโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นั่นเองค่ะ โปรไฟล์ดีลูกคุณแบบนี้นะคะ แต่บอกเลยว่าความเป็นกันเองความติดดินของพี่พีทก็ได้ใจแก้มบุ๋มไปเต็มๆเลยค่ะ และหลังจากนี้นะคะ พวกเราก็รอเตรียมงานวิวาห์กันได้เลยค่ะ ทาง PRvariety ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset